ครับสวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะลองงานให้ดูจานสไลด์สี่จุดนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปกัน นี่นะครับรูปมันจะเหมือนรูปวัดดวงเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียงดูก่อนครับ นี่นะครับแต่พอเราจะใช้งานเราต้องเขย่าเบาๆถ้าวัดดวงก็คือให้เขย่าแรงๆมันจะกลายเป็นวัดดวงเช่น สไลด์ไปเลยครับนี่นะครับสไลด์เอี่ยว ขึ้นหกครับ สไลด์หกมาครับ ขึ้นเอี่ยวครับ สไลด์สองครับ ขึ้นห้า สไลด์ห้าขึ้นสองนะครับประมาณนี้ คู่ก็ได้ครับ ดันขึ้นหน้าครับคู่หกครับ ดันลงมาครับ นะครับ ดันหกจะกลายเป็นเอี่ยวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ คู่ห้าก็แค่ ปุ๊บ ให้สไลด์ไปทางสองครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ดันลงมานะครับ เออเวลาดันมันจะมีเสียงปุ๊บลงล็อกของมันนะครับ ปุ๊บน่ะ แค่นี้เองครับลูกค้านะครับโอเคต้องไปฝึกเล่นนิ่งๆให้รู้ใจมันก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะผสมกับลูกวัดดวงจะเล่นหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดหรือยังไงก็ได้นะครับผมให้ดูงานก่อนทุบหน้าเลย นี่นะครับ มันจะเหมือนกับงานวัดดวงธรรมดานี่แหละครับ เห็นครับ เห็นนะครับ โอเคก็ลองให้เรียบร้อยนะครับเอ่อ ลูกค้าจะเล่นตั้งแบบอย่างนี้นี่นะครับ นี่นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ลงมาอย่างนี้ ก็ได้นะครับหรือลูกค้าจะตั้งคู่ขึ้นก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ไอเดียลูกค้าเลยลูกทำมาเรียบร้อยดีไซน์มาเรียบร้อยจะเล่นเป็นตองเป็นสิบเอ็ดหรือเป็นอะไรตัวนี้คุณประโยชน์เยอะมากนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะออกแบบการเล่น แต่ว่าวิธีการลูกค้าต้องนิ่งๆ แล้วก็ให้มันลงที่จุดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจคือ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยของที่ร้านเนี่ยจะขายเป็นลูกกับจานหนึ่งชุด แล้วก็มีลูกวัดดวงแถมให้อีกนะครับ ก็คือลูกหนึ่งชุด จานหนึ่งชุดนะครับ เนี่ยไม่ใช่ขายเฉพาะจานสไลด์ขายเฉพาะจานไม่ใช่นะครับ หรือขายเฉพาะลูกเอาไปเลยยกชุดไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจตามนี้เลย โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี นะครับ ก่อนส่งเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการอย่างนี้นะครับ ลองให้ลูกค้าดูนะครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งนะครับ คือเราลองให้ลูกค้าดูทุกชุดจริงๆนะครับ งานไม่ผ่านเราก็จะไม่ปล่อยนะครับ คุณภาพของเรายาวนานนะครับ โอเค ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ มีทั้งโอนเงินปลายทางต่างประเทศได้หมดครับที่ร้านนะครับ โอเค สนใจก็ทักเข้ามาครับ สวัสดีครับ